วัตถุประสงค์ของโครงการวิจัย วัตถุประสงค์ที่ หนึ่ง การประเมินความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ ประชาชนในอำเภอโคกโพ โดยมีกิจกรรมคู่ขนานคือ การพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุข หรือ อสม ในพื้นที่เป้าหมาย ให้มีทักษะและองค์ความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ ตามแนววิถีภูมิปัญญา พัฒนาศักยภาพของอาสาสมัครเกษตรกรหมู่บ้าน หรือ อกม ในพื้นที่เป้าหมาย ให้มีทักษะและความรู้เกี่ยวกับการผลิตพืชปลอดภัย ตามระบบการผลิตโดยแนวทาง วัตถุประสงค์ที่ สอง การขยายผลการดำเนินงาน การส่งเสริมให้อาสาสมัครสาธารณสุข หรือ อสม ร่วมกับอาสาสมัครเกษตรกรหมู่บ้าน หรือ อกม อบรมถ่ายทอดความรู้การส่งเสริมสุขภาพตามแนววิถีภูมิปัญญาในชุมชน ส่งเสริมและขยายผลสู่เยาวชนในสถานศึกษาในพื้นที่เป้าหมาย วัตถุประสงค์ที่ สาม ผลิตสื่อและแปลงเรียนรู้ สื่อเรียนรู้การดูแลสุขภาพตามแนววิถีภูมิปัญญา และการผลิตพืชปลอดภัยตามแนวทาง จี เอ พี เพื่อสุขภาพ แปลงเรียนรู้การผลิตพืชปลอดภัย พืชสมุนไพร และพืชอาหารตามธาตุ ขอบเขตของโครงการวิจัย ขอบเขตด้านบุคคล อาสาสมัครสาธารณสุขประจำตำบล อำเภอหนองจิก อำเภอโคกโพ ของจังหวัดปัตตานี อาสาสมัครสาธารณสุขประจำตำบล อำเภอ ของจังหวัดสงขลา ได้แก่ สะบ้าย้อย เทพา จะนะ และนาทวี ขอบเขตด้านพื้นที่ พื้นที่จังหวัดปัตตานี และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลา ได้แก่ สะบ้าย้อย เทพา จะนะ และนาทวี พื้นที่ตามเขตความมั่นคงชายแดนใต้ กรอบแนวความคิดโครงการวิจัย ประเมินความต้องการ พัฒนาศักยภาพ มีแกนนำเพื่อพัฒนาชุมชน การขยายผลถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชน การบริโภคพืชตามธาตุเจ้าเรือน ผู้ที่เกิดธาตุไฟ เดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม คนธาตุไฟมักมีรูปร่างผอม ผิวคล้ำ ตกกระ กล้ามเนื้อกระดูกหลวม ควรรับประทานผักผลไม้ที่มีรสชาติขม รสเย็น รสจืด เช่นสะเดา แตงโม หัวผักกาด ผักเขียว แตงกวา คะน้า บวบ มะเขือ ควรหลีกเลี่ยงอาหารเผ็ดร้อน ผู้ที่เกิดธาตุลม เดือนเมษายน พฤษภาคม มิถุนายน คนธาตุลมมักมีรูปร่างโปร่ง ไม่อ้วน ผิวหนังแห้ง ควรรับประทานผักผลไม้ที่มีรสชาติเผ็ดร้อน เช่น กะเพรา ขิง ข่า ตะไคร้ กระชาย พริกไทย โหระพา กระเทียม ยี่หร่า ขึ้นฉ่าย และควรหลีกเลี่ยงอาหารรสหวานจัด ผู้ที่เกิดธาตุน้ำ เดือนกรกฎาคม สิงหาคม กันยายน คนธาตุน้ำมักมีรูปร่างสมส่วน ท้วมถึงอ้วน ผิวพรรณสดใส ควรรับประทานผักและผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยว เช่น มะเขือเทศ ส้มโอ สับปะรด มะนาว ส้มเขียวหวาน ยอดมะขามอ่อน ควรหลีกเลี่ยงอาหารรสมันจัด ผู้ที่เกิดธาตุดิน เดือนตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม คนธาตุดินมักจะมีร่างกายและกล้ามเนื้อแข็งแรง ควรรับประทานผักและผลไม้ที่มีรสฝาด รสหวาน รสมัน รสเค็ม เช่น ฝรั่งดิบ หัวปลี กล้วย มะละกอ เผือก มัน ถั่วพู กะหล่ำปลี ผักกระเฉด ภายหลังจากการดำเนินงานวิจัยให้ความรู้กับกลุ่มเป้าหมายแล้ว ชาวบ้านมีการนำผักต่างๆมารับประทานกับขนมจีน โดยรับประทานผักตามธาตุเจ้าเรือนที่ได้รับความรู้จากการฝึกอบรมไป มีการต่อยอดการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อบริโภคและแปลงเกษตรประจำชุมชน ประมวลภาพบรรยากาศการฝึกอบรมในพื้นที่ต่างๆ และความรู้สึกของชาวบ้านหลังจากได้รับการอบรม
ก็ในโอกาสอันดีนี้เราก็ได้มีความรู้เรื่องธาตุเจ้าเรือน ซึ่งเข้ามาให้ความรู้ตรงนี้นะคะ ในธาตุดินน้ำลมไฟ เราก็สามารถจะเอาไปประยุกต์ใช้กับในบุคคล ซึ่งมันมีธาตุที่ต่างกัน ซึ่งอาหารประเภทผักต่างๆเนี่ยเราก็เน้นอยู่แล้วว่า ชาวบ้านต้องกินให้มากขึ้น เพราะว่าถ้าเรากินผักมากขึ้นลดเค็มลดมันลดหวาน ก็จะลดโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันเบาหวาน มีการส่งเสริมการออกกำลังกายเขามีการฝึกท่าโยคะนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็สามารถเอาไปใช้กับทุกกลุ่มวัยได้ ตั้งแต่วัยทำงานวัยผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อสมเขามีความรู้ทางด้านนี้ เข้มข้นมากขึ้นเขาก็มีความมั่นใจที่จะเอาไปแนะนำให้กับกลุ่มเสี่ยงและว่ากลุ่มป่วย ที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
นี้ที่บ้านนั้นมีสมุนไพรกันแต่ว่าไม่รู้จักใช้กัน แบบว่าคนทันสมัยจะไปหาหมอโรงพยาบาลอะไรอย่างนั้นแหละแบบว่าไม่เอาสมุนไพรเมื่อก่อนมาใช้ค่ะ แต่ว่าดีแล้วที่ได้มาอบรมจะได้รู้ได้กลับไปแนะนำชาวบ้านเขาบอกว่าให้ใช้เครื่องสมุนไพรเหมือนเดิมและดีแล้ว
การอบรมครั้งนี้นะคะก็ มีความรู้สึกว่าดีใจมากค่ะ ก็ได้รับความรู้ต่างๆหลากหลายนะคะก็ได้รู้ว่าการวิธีปลูกพืชอย่างไรค่ะ ผักกินอย่างไรค่ะต่อกับธาตุรู้ได้รู้เรื่องธาตุธาตุอะไรกินผักอะไรบ้างค่ะ
ความยินดีของรพสตด้วยนะคะที่จะได้รับโครงการดีก็ได้รู้จักสมุนไพรในพื้นบ้านและธาตุของเจ้าเรือนด้วยว่าจะกินอะไรสมควรจะกินอะไรในแต่ละ คน
ครับแล้วคิดว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์กับชุมชนยังไงบ้างล่ะครับ
ก็จะเอานำไปปลูกใช่ไหมนำไปเผยแพร่ให้กับ
นำไปค่ะเอานำไปเผยแพร่
เผยแพร่
ก็จะทำทำปลูกกับบ้าน
กับ ในกลุ่มในหมู่บ้าน
ครัวเรือนของตัวเองก็ได้ค่ะ ถึงไม่ตั้งเป็นกลุ่มก็ปลูก
จะมีโครงการได้ดีๆมาก็คือไอ้นั่นเรา
ส่วนตัวตามครัวเรือนของตัวเองก็ได้
ครับ
เอาครัวเรือนของตัวเองเป็นแบบอย่างก่อนก็ได้
ค่ะ